เด็กน้องกันตัว น้องอัล
ถวายบังคมเสด็จพ่อด้วยพระเจ้าค่ะ
เชียง และทหารทุกคน ข้าพเจ้าเชียงของมีข่าวดีจะมาบอก
มีข่าวดีอะไรพระเจ้าค่ะ
ว่าบัดนี้ข้าพเจ้าเชียงของ มีพระราชบุตรเขยแล้วนะ
จะเป็นไปได้หรือพระเจ้าค่ะ
เจ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าไม่เชื่อ
ไม่เห็นได้ข่าวเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูด ไม่เชื่อใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นเตรียมตัว ก้มหน้า และเตรียมทำความเคารพราชบุตรเขยข้าได้ สมมติวงศ์
ใครอ่ะ
สมมติวงศ์ลูก พร้อมหรือยังลูกฮะ ทุกคนรอคอยเจ้าแล้วนะลูกนะสมมติวงศ์ก้มหน้าไว้
ตอนนี้ขวัญฟ้าได้เป็นราชบุตรเขย
ใครอ่ะ
นามว่าสมุติวงศ์ เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะไม่ว่าจะเป็นการร้อง หรือว่าการรำครับพี่น้อง ฉากนี้ชมบทบาทจากพระเอกศรราม ดาวร้ายน้องเนทนะครับ ไร่รำเสมอราวให้กับพี่น้องได้ชมกัน สำหรับพี่น้องชาวตำบลหาดราษาอำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาทคืนวันพรุ่งนี้ พบกับทีมงานศรรามน้ำเพชร ที่วัดศรีมงคลนะครับ
ใครว่าราชบุตรเขย
ประทับตรงนี้ลูก เอาละ ทุกคน เงยหน้าทำความเคารพราชบุตรสมมุติวงศ์ได้
ขอพระองค์ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ถอยประคองพระยาค่ะ
เฮ้ย ไอ้ขวัญฟ้า
เฮ้ย
มึงขึ้นไปทำไมอ่ะมึงลงไปเลย
ชี้หน่อยชี้ตาอะไร
มึงไปไหนเนี่ย
ฮะ
ให้มันไปเลยพระเจ้าค่ะ
อะไร
ให้ไล่มันไปเลย
ฉันบอกให้หุบปาก
ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
เงียบ
คุณเมย์นะครับ
มีเรื่องอะไร
ขอบคุณครับ
ไม่ได้นะพระเจ้าค่ะ
ไม่ได้อะไร
ไล่ต้องไล่มันไปเลยพระเจ้าค่ะ
เห็นไหมพี่ค่ะ กระหม่อมฉันบอก
สมมติวงศ์
ไม่สมควรเนี่ย
กับเสด็จพ่อไปแล้ว ว่าความจริงแล้วกระหม่อมฉันขวัญฟ้า เป็นเพียงทหารคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเองถ้าหากว่าจะให้กระหม่อมฉันมาเป็นราชบุตรเขย ทหารคนอื่นๆคงยอมรับในตัวกระหม่อมฉันไม่ได้แน่ๆกระหม่อมฉันไม่เหมาะสมไม่คู่ควรหรอกพี่ค่ะกระหม่อมฉัน ขอลาออกจากการเป็นราชบุตรเขยแล้วกัน
ไม่ได้นะลูก
นะพี่ค่ะ
ลงมาฟังพ่อแป๊บหนึ่ง
ลงมา
เรื่องเพียงแค่นี้พ่อจัดการให้ได้อย่าไปใส่ใจมาก
และแบบนี้กระหม่อมฉันจะสบายใจได้ยังไงล่ะพี่ยะค่ะ
พระชายเย็นตรงนี้นะลูกนะ
กระหม่อมฉันขอลาออกไม่ได้เหรอพี่ยะ
ไม่ได้นะลูกฟังพ่อและรอพ่อตรงนี้ ท้าวคำลือ
พระเจ้าค่ะ
ฉันถามว่าราชบุตรเขยฉันเหมาะสมและคู่ควรไหม
ขอเดชะนี่ขวัญฟ้านี่เด็กเมื่อวานซืนเมื่อวานมาของานกระหม่อมทำอยู่เลยวันนี้จะให้กระหม่อมไปยกมือไหว้กระหม่อมไม่เห็นด้วยนะพระเจ้าค่ะ
เหมาะหรือไม่
ไม่เหมาะพระเจ้าค่ะ
เหมาะหรือไม่
ไม่เหมาะพระเจ้าค่ะ
ไม่เหมาะ
มันจะมาเหมาะได้ยังไงถูกต้องมันนอก
บอกแล้วว่าไม่เหมาะ
โอ๊ย
บอกเป็นยัง
ไม่เหมาะ
โอ้โห
ไม่เหมาะพระเจ้าค่ะ
ไม่เหมาะไม่เหมาะ
สองข้างเลย
เหมาะหรือยัง
ยังไงก็ไม่เหมาะพระเจ้าค่ะไอเด็กเมื่อวานซืนน่ะไอ้ไม่ เหมาะสมที่สุดแล้วพระเจ้าค่ะ โอ้โหเห็นลาเสียงแต่เดินมางูแล้ว
เออ
ขอยังกิ่งทองใบหยกอ่ะ
มันต้องอย่างนี้
นี่
เยี่ยม
ทะลุ ไอ้ฝันฟ้าเนี่ยมันเด็กมันมีหัวนอนปลายเท้ายังไงฉันก็ไม่เอายังไงฉันก็ไม่เอาหรอก
ไม่เอาเฮียอะไรกูจะตายไปแล้วไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์ดาบเงาวับ
ได้ยินแล้วใช่ไหมลูก
ก็ จะไปฆ่าไปฟันเขาใครก็ต้องบอกว่าเหมาะไว้ก่อนแล้วพี่ยะค่ะ
ไม่เอานะ สบายใจได้แล้วสมมติวงศ์ลูกพ่อนี่เหมาะสมที่สุด
กระหม่อมฉันไม่สบายใจจริงๆนะพี่ยะค่ะขอเดชะฝ่าพระบาท
ไม่เอาสิลูก ฮะ
บัดเดี๋ยวนี้มีผู้หญิงชาวบ้านที่ชื่อว่านวลจันทร์มาขอขึ้นเฝ้าพระพุทธเจ้าค่ะ
ฮะ นวล นวล
ไปไหน
สมมติวงศ์ พ่อรู้นะว่าเจ้าจะทำอะไร แต่พ่อขอได้ไหมลูก อย่าให้ลูกสาวพ่อต้องเสียใจ แต่เจ้า ต้องไม่รู้จักผู้หญิง ที่ชื่อนวลจันทร์คนนี้
แต่ว่านวลเขาเป็นเมียกระหม่อมฉันนะพะยะค่ะ
หากว่าเจ้ายังดื้อรั้นดันทุรัง พ่อนี่ จะฆ่าอีนวลจันทร์ด้วยมือพ่อเองนั่งลง
พี่ หม่อมฉันนวลจันทร์ ขอถวายบังคมด้วยเพคะ
นวลจันทร์ เธอเข้ามาในสถานที่นี้ มีธุระอะไรไม่ทราบ
ที่หม่อมฉันเดินทางไปในวันนี้ หม่อมฉันนวลจันทร์ มาตามหาผัวเพคะ
มาตามหาผัว <laughs> ทุกคนขำมาตามหาผัว เธอคงมาผิดที่แล้วกระมังนวล เพราะที่นี่ ไม่มีผัวของเธอหรอก
มีสิเพคะ เพราะคนที่นั่งอยู่ตรงนั้น มีชื่อว่าพี่ขวัญฟ้า ผัวของผมฉันเองเพคะ
ช้าก่อนเพคะ ขอเดชะเสด็จพ่อ เรื่องนี้ เป็นเรื่องของผู้หญิงด้วยกัน ปล่อยให้หม่อมฉันสร้อยสุนทรีผู้นี้เป็นผู้จัดการเองนะเพคะ
เจ้าขอพ่อ
เพคะ
ได้ ขอยกให้
ไปไหน นั่งเฉยๆเลยแก
หล่อนใช่ไหม ที่ชื่อว่านวลจันทร์กัน ยินดีที่ได้เจอกัน เห็นพี่ขวัญฟ้าก็เคยพูดถึงอยู่บ่อยๆ เจอตัวก็ดีแล้ว ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าระหว่างเธอ กับพี่ขวัญฟ้า มันน่าจะจบไปตั้งนาน เรามาคุยเรื่องระหว่างเธอกับฉันจะดีกว่า อีนวล หล่อนเป็นแค่นางเฉลย หล่อนมีสิทธิ์อะไร ฮะ เธอมาทวงสิทธิ์ความเป็นเมียต่อพี่ขวัญฟ้าเขาเลย ทั้งที่พี่ขวัญฟ้า เขาก็ได้เป็นพระสวามีของฉันไปแล้ว เธอไม่เห็นเหรอ
ไม่จริงใช่ไหมเพคะ
มันเป็นความจริงอย่างที่เธอเห็น เขาไม่ใช่ขวัญฟ้าคนเก่าสำหรับหล่อน เขาคือสมมุติวงศ์ เขาเป็นพระสวามีของฉัน และเขาก็รักฉันมากด้วย อีนวล ตัดใจจากพี่ขวัญ ฟ้าเถอะนะ ดูไปดูมาแล้ว รูปร่างหน้าตาของเธอ แม้ ก็ยังสวย ยังสาว ยังเด็กอยู่ด้วย ฉันว่าเธอไปเริ่มต้นใหม่เถอะนะ อย่ามายุ่งกับพี่ขวัญฟ้าอีก เธอรู้ไหม ว่าคนอย่างฉัน จะต้องมีพระสวามีแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าฉันอาย ฉันอายที่จะต้องเริ่มใหม่กับใครหลายคน อีนวล ฉันจะไม่อ้อมค้อม และฉันก็จะไม่เอาเปรียบคนอย่างเธอ บอกมา พี่ขวัญฟ้าเนี่ย เท่าไหร่
หม่อมฉันเพิ่งรู้นะเพคะ ว่าองค์หญิงอาย ที่จะต้องมีผัวหลายคน
อีนวล
แต่องค์หญิงไม่อายเหรอเพคะ ที่แย่งผัวคนอื่นเข้ามา
อีนวล มันจะมากเกินไปแล้วนะ นี่ต่อหน้าพระที่นั่งมึงยังกล้าปากดีกับกูอีกเหรอ ไม่เป็นไร ในเมื่อกูซื้อ มึงไม่ขาย งั้นกูเช่าก็ได้ ชั่วโมงละเท่าไหร่ บอกมา
องค์หญิงเพคะ หม่อมฉันนวลจันทร์เป็นสาวบ้านนอก ตั้งแต่หม่อมฉันเกิดมา หม่อมฉันไม่เคยรู้จักคำว่าซื้อ ไม่รู้จักคำว่าขาย
อะไรนะ
หรือแม้กระทั่งคำว่าเช่า ที่องค์หญิงได้พูดมาเมื่อสักครู่ หม่อมฉันก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน มันหมายความว่าอะไรเหรอเพคะ หม่อมฉันไม่รู้จริงๆ
นี่มึงไม่รู้เรื่องอะไรจริงๆเหรอ อีนวล อีน้อ อีถอย จะบอกให้ก็ได้
สร้างความไม่พอใจกับสร้อยสุนทรี
เช่าก็ไม่ให้ ทั้งขายก็ห่วง ทออีเมียหลวง ใจร้าย
องค์หญิง
ขายได้เงินมามึงก็หาผัวใหม่
ไม่ได้
ยังได้ เงินใช้อีกเฉยๆของแบ่ง กันชัยเอาผู้ชายมาแชร์หรือทนจะแปลให้ฟรี
ไม่นะเพคะ
อย่าว่าใจดำข้าทำปากดี อย่าคิดว่าดีเยาะเย้ย เสียทองท่วมหัวขายผัวมาเถอะ
ไม่นะเพคะ
ขายเถอะขายเถอะ เนื้อที อย่าทำเป็นมารใช้เงินมากมี อย่าทำโอ้ยช่วยเอ่ย ไม่ใช่สแตนเลส เอาเงินมา กูจะ เอาเงิน ฟาดหัว เพื่อซื้อ เอาผัว ชลาย
นวลจันทร์จะทำอย่างไรครับ
ฟังเสียง สดับ คน สับปะดน อีนวล มาพูดหวังผล ซื้อผัว เงินทองกองให้ ไม้ฟาดหัว มือซื้อควายวัว ไม่ไหว ถ้าเป็นสาวแซ่ ไม่แค่ซื้อ ทำไมไม่ซื้อ ผัว โสด หนุ่มแก่ก็เมา จะเอาให้หมด เอาผล ประโยชน์ ไม่อาย พ่อแม่ สอนสั่ง ได้ฟังไว้ มีผัว ไว้ขาย ไม่
โอ้โห มันต้อง
อีนวล พอได้แล้ว ไม่อาย
เขาบ้างหรือไง
จ่ายทำไมล่ะ
ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
มันฉีกหน้าของฉันอะ
คนรู้แล้วทำนี่ โถ่ หาไว้เยอะมากมายไม่เห็นแล้วไงลูกฮะ
กระหม่อมฉันขอเวลา5 นาทีไหมคะ
พอให้แค่3
5
2
5
1
7 วัน
3 ชั่วโมงคุยเต็มที่ไปเลยลูก พอให้เขา3 ชั่วโมง ไม่งั้นเขาจะเอา7 วันนะลูกนะ
ไม่
ปล่อยเข้าไปแป๊บเดียว
ไม่เอา
อะไรที่มันเป็นของเราแล้ว
อย่ามา
เดี๋ยวเขาก็กลับมาหาเรา
อย่ามา
นะ
มันเลยเวลาแล้วไปเลย
ที่คิดมาก
ก็พ่อบอกเขาแล้ว
นวลมาที่นี่ได้ยังไงนวล
อีหนู
ใครพานวลมาที่นี่
พี่วัน
นวล
ไปแล้ว
หนูไปตามพี่กลับบ้าน พี่วันรออยู่นะพี่นะไปกับนวลนะ
พูดจาไม่รู้เรื่อง
ไปกับนวลนะ
นวล
เอ้ยไอ้หนูไอ้หนูลูก ดูเวลาหน่อยสิลูกเหลือ3 นาทีครึ่งแล้วลูกนะ ดูเวลาสิลูกเวลานะ พอบอกให้แล้ว
บอกแล้วใช่ไหม
บอกไปแล้วลูกบอกไปแล้วแป๊บเดียว3 นาทีกว่าเอง
ทำไมล่ะพี่
นะลูกนะ
มันก็นานน่ะ
พี่ไม่ได้รักนวลแล้วเหรอ
ไม่พอไม่แป๊บแล้ว
ก็3 นาที
นวลกับลูกเหรอพี่กลับบ้านเหรอ
ไปเลย
ก็พ่อบอกไปแล้วว่า
พี่รักนวล
กลับบ้านนวลนะพี่
ไอ้หนูนี่โอ้
พี่รักนวล
ไอ้หนูลูกไอ้หนูดูเวลาสิลูกเหลือ2 นาทีกว่าแล้ว ดูเวลาสิลูกนะพ่อบอกให้ไปแล้วนี่เมื่อกี้นี้เองนะลูก
บอกแล้วใช่ไหม
บอกไปแล้ว2 นาทีกว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาหาเรานะลูกนะพ่อบอกไปแล้ว แป๊บเดียว2 นาทีอึดใจเดียวนะลูกนะ
พี่ไม่ได้รักนวลแล้วเหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ก็
กลับบ้านกับนวลนะ
พ่อบอก
ไปเลยเดี๋ยวพ่อ
พ่อพูดไป
พี่รักนวลกับลูก
โถ่ เอ้ยไอ้หนูเอ้ย
3 เดือน
พ่อก็ไม่ได้ว่าอะไร จิบหอยจะหาพาให้กูโดนไปด้วยนะ
พ่อ
ไม่เอาแล้ว คุณ
พี่รู้ไหม ตั้งแต่สิ้นแม่นวลปางไป
นวล
นวลไม่เหลือใครเลย
โถนวล
นวลมีแต่พี่เพียงคนเดียว แล้วมาวันนี้ พี่จะทิ้งนวลกับลูกไปเลยเหรอ แล้วชีวิตนวลกับลูกจะอยู่ยังไง
พี่ขอโทษนะ พี่ขอโทษนวลจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำตอนนี้ พี่ทำเพื่อปกป้องชีวิตนวลกับลูก พี่จะไม่ยอมให้นวลกับลูกต้องมาเป็นอะไรเพราะพี่ พี่คงไปกับนวลกับลูกไม่ได้แล้วจริงๆนวล
ทำไม
พี่มีเหตุผลของพี่ แต่นวลฟังพี่ไว้ ว่าพี่รักนวลคนเดียว นวลกับลูกคือดวงใจของพี่ นวล สร้อยช้างสามเสียนเส้นนี้ มันมีค่ามากสำหรับพี่ พี่ไม่รู้ว่า ความเป็นมามันเป็นยังไง แต่พี่เชื่อเสมอว่ามันต้องมีความสำคัญอะไรบางอย่าง พี่ ขอมอบให้นวลเก็บเอาไว้นะนวล เก็บเอาไว้ให้ลูกของเรา หนูต้องเก็บรักษามันไว้ให้ดีๆนะนวล นะนวล ตอนนี้นวลรอดพ้นจากการเป็นเฉลยแล้ว นวลรับปากพี่ ว่าหนูจะรีบไปจากที่นี่ หนูจะดูแลตัวเอง และดูแลลูกของเราให้ดีที่สุด นวลรับปากพี่นะนวล นะนวล ดูแลตัวเองดูแลลูกให้ดีแล้วรีบไปจากที่นี่ อย่ากลับมาหาพี่อีก
ฟ้า
เราสัญญากับพี่นะนวล อย่ากลับมาหาพี่อีกนะนวล
พี่
ไปเถอะนวล รีบไป รีบไปจากที่นี่ พี่บอกให้รีบไปไอ้นวลรีบไปสินวล
เดี๋ยวก่อนพี่ ในเมื่อพี่ไม่ต้องการนวลกับลูก นวลก็จะออกไปจากชีวิตพี่ แต่ก่อนที่นวลจะไป นวลอยากจะถามพี่ ว่าพี่จำดาบเล่มนี้ได้ไหม พี่จำคำสาบาน ที่พี่ได้ให้กับแม่ของนวลได้ไหม พี่จำได้ไหม
หันมามองดาบ
ว่าไง
แม่
แล้วว่า
สมมติวงศ์
ทำใจไม่ได้ครับ
สมมติวงศ์
ถึงกับเป็นลมเลยครับ
อีนวลจันทร์ ถ้ามึงเข้ามาแล้วทำให้บ้านเมืองกูวุ่นวาย มึงก็จะมีชีวิตรอดด้วยจัดการมันสิ้นซาก
รับได้เก้า
เป็นเป็นคำสั่งของพระองค์
ขอร้องไว้ชีวิตของฉันไม่ทำไหมคะ มา
ให้จับตัวนวลจันทร์
อีนวล มึงไม่ปีกมึงก็หนีเขาจากกูไม่พ้น วันนี้ยังไงมึงต้องตาย
ขอร้องอย่าทำอะไรนวลเลย
นวล
หญิงหรือจะสู้ชายได้ครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยหยุด
เฮ้ย
มาแล้วครับไอ้วัน
ฆ่ามัน
แล้วก่อนนะลุงไอ้วันเนี่ยมันเก่งไปกว่าฟ้าอีกนะ จะสู้มันได้เหรอ
โธ่ กูรู้แล้ว วันนี้เนี่ย
ไม่เชื่อ
กูจะสั่งสอนให้มึงรู้ กูขนาดไหน
ไม่เชื่อก็ต้องพิสูจน์แล้วโอ้โห มาได้ เอา เฮ้ ตอนนี้ไอ้วันพยายามจะส่งน้อง ให้เข้าสู่พื้นแผ่นดินของรานาไทยเอา เฮ้
พี่วันอยู่ที่ไหน
นวล
พี่วัน
ข้างหน้าแผ่นดินลานาไทยนวลรีบข้ามไปแล้วนวลจะปลอดภัย
แล้วพี่ล่ะพี่ต้องไปกับนวล
ไม่ต้องห่วงพี่ไป
พี่วันดูแลด้วย
รีบไป
ดูแลพี่ขวัญฟ้าด้วย
ไม่ต้องห่วงพี่ ไอ้วัน
ส่งน้องเข้าสู่พื้นแผ่นดินของรานา
จับตัวมันขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านเชียงของไป
ตัวเองโดนจับแล้วครับไอ้วัน